เส้นทางการไปวัดถ้ำผาแด่นมีดังนี้นะคะ พอถึงจุดนี้จะเป็นทางเข้าวัด
วัดถ้ำผาแด่น ตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพาน บ้านดงน้อย ตำบลดงมะไฟ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร อยู่ห่างจากตัวจังหวัด สิบเจ็ด กิโลเมตร เป็นอีกหนึ่งในสถานที่ห้ามพลาดของจังหวัดสกลนคร ที่งดงามด้วยงานแกะสลักบนหน้าผาหิน ที่มีเอกลักษณ์วิจิตรศิลป์ สวยสดงดงามถ่ายทอดเรื่องราวพุทธประวัติ เป็นวัดที่เก่าแก่อีกหนึ่งวัดในจังหวัดสกลนคร มีความเป็นมานับร้อยปี
ภายในวัดเต็มไปด้วยงานประติมากรรมแกะสลักหินทราย ประติมากรรมหินทรายขนาดใหญ่ถูกแกะสลักเป็นเรื่องราวต่างๆ เช่น ภาพแกะสลักหินทรายพระพุทธสีหไสยาสน์ ขนาดกว้าง แปด เมตร ยาว สิบเก้า เมตร เป็นที่กราบไหว้สักการะบูชาของผู้มาเยือน ประดิษฐานท่ามกลางธรรมชาติที่ร่มรื่น เป็นจุดเด่นของวัดถ้ำผาแด่น
ภาพแกะสลักเป็นเรื่องราวพุทธประวัติ ตั้งแต่ประสูติ ตรัสรู้ ปรินิพพาน ด้านหลังเป็นภาพพระอริยสงฆ์รูปต่างๆ ของประเทศไทย ส่วนด้านข้างคือพญาครุฑเวสสุวรรณ สื่อถึงความอยากได้อำนาจเงินตราของมนุษย์อย่างไม่สิ้นสุด ด้านบนเป็นที่ตั้งของหินสีทองที่สามารถมองเห็นมาแต่ไกล เปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุ ตามคติในศาสนาพราหมณ์และพระพุทธศาสนา คือภูเขาที่เป็นหลักของโลก ตั้งอยู่จุดศูนย์กลางของโลกหรือจักรวาล
ภาพแกะสลักรอยพระพุทธบาทสี่รอยจำลองสื่อให้เห็นพุทธศาสนิกชนตระหนักในคำสอนของพระพุทธเจ้า และหินที่อยู่ด้านล่างสุด เป็นภาพแกะสลักสี่มหาเทพ หรือเรียกว่าหินเทพ สื่อถึงการมีอำนาจอิทธิฤทธิ์แต่ยังไม่หลุดพ้นวัฏสงสาร
บริเวณรอบวัดยังมีการแกะสลักหินรูปปั้นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ แกะจากหินขนาดใหญ่ ทั้งก้อนมีช้างหมอบด้านข้างและมีงูใหญ่คอยปกป้อง เป็นองค์ประธานให้ประชาชนได้กราบไหว้ ภาพแกะสลักพระพุทธรูปประจำวันเกิด ปางต่างๆ นอกจากนี้ยังมีศาลายาใจ คนบุญที่นำเอาต้นไม้ขนาดใหญ่ หายากอายุหลายร้อยปี มาทำเป็นเสาศาลา เป็นการอนุรักษ์ให้อนุชนรุ่นหลังได้ดูอีกด้วย